สวัสดีค่ะทีมงานเกม9หินนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับโปรโมชั่นสะสมยอดเติมทองนะคะ ประจำวันที่ 19 ถึง 24 กรกฎาคมนะคะ ซึ่งในโปรโมชั่นนี้ของเรานะคะ จะพบกับธนูมังกรปลาคาร์ฟนะคะ ปลอกหนามวิญญาณล่องนะคะ สายลมคลุมเมฆาสีเหลือง ธงรบคลั่ง ดาบหยกกลืนสุวรรณนะคะ กระบองจินกัง แล้วก็เสื้อแสงหยกเงาใสนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ อยากให้ผู้เล่นเนี่ยอ่านชื่อไอเทมดีๆนะคะ เพราะว่ามันมีชื่อไอเทมที่แบบ ไม่ตรงกันอยู่นะคะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เข้าร่วมโปรโมชั่นนี้ได้นะคะ เรียกได้ว่าทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ 1 2 หรือว่า 4 นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเงื่อนไขของโปรโมชั่นกันนะคะ เงื่อนไขของเราก็คือสะสมยอดเติมทองนะคะ มีอยู่เขาเรียกว่านะ2ระดับนะคะ นั่นก็คือสะสมยอดเติมทองถึง 300 บาทนะคะ ก็จะได้รับประดับเอวไปนะคะ ธนูมังกรปลาคาร์ฟนะคะ 1 ชิ้น ซึ่งแน่นอนว่าโปรโมชั่นนี้ของเราเช่นเคยนะคะว่าไม่สามารถเติมทบได้นะคะ 300 บาทจบแล้วจบเลยนะคะ ถ้าสมมุติผู้เล่นคนไหนบอกว่าอ๋อทีมงานผมเติมไป 600ทำไมถึงได้ไอเทมแค่ชิ้นเดียว เพราะว่า 300 บาทไม่สามารถทบได้นะคะ 300 คือจบเลย ต่อให้ผู้เล่นเติมไป 900 นะคะ ผู้เล่นก็จะได้รับไอเทมเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าผู้เล่นนะคะอยากได้ไอเทมมากกว่า 1 ชิ้นนะคะ นั่นก็คือผู้เล่นจะต้องสะสมยอดเติมทองครบ 3,000 บาทนะคะ ผู้เล่นถึงจะสามารถเติมทบได้นะคะ นั่นก็คือ 3,000 6,000 9,000 ทวีคูณไปเรื่อยๆนะคะ และผู้เล่นก็จะได้รับไอเทมตามนี้นะคะ นั่นก็คือประดับเอวนะคะ ธนูมังกรปลาคาร์ฟก็คือแฟชั่นชิ้นเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ ชิ้นที่2นะคะจะเป็นแฟชั่นกริดนะคะ ปลอกหนามวิญญาณล่องนะคะแฟชั่นมาแล้ว1ท่าน1ชิ้นสำหรับสายกริดนะคะ ผ้าคลุมนะคะ สายลมคลุมเมฆาสีเหลืองนะคะ ประดับหลังธงรบคลั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ผ้าคลุมต้องบอกกันนะคะว่าไอ้ประดับเนี่ยแม้ว่าผ้าคลุมกับไอ้ธงรบเนี่ยมันจะอยู่ที่เดียวกันใช่ไหมคะ แต่ว่าในส่วนของผ้าคลุมเนี่ยเราจะจัดเป็นแฟชั่นสำหรับผ้าคลุมนะคะ แล้วก็เราสามารถประดับหลังเข้าไปได้นะคะ พูดง่ายๆก็คือแฟชั่น2ชิ้นนี้สามารถใส่ทับกันได้นะคะมาถึงความลำบากใจของผู้เล่นนะคะความสวยงามเป็นเรื่องของเรานะคะ แต่ว่าความลำบากใจนี่เราก็ผลักให้ผู้เล่นนะคะ นั่นก็คือสำหรับของแถมชิ้นที่ 5 ของเราเนี่ยผู้เล่นนะคะ จะต้องมาลงทะเบียนเลือกรับเพียง 1 ชิ้นเท่านั้นนะคะ หากผู้เล่นสะสมยอดเติมทองถึง 3,500 บาทนะคะ 1 ชิ้นเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นดาบเดี่ยวนะคะ ดาบหยกกลืนสุวรรณนะคะหนามคู่อย่างที่ทีมงานพูดไปตอนต้นคลิปใช่ไหมคะว่าอันนี้ให้ผู้เล่นอ่านรายละเอียดไอเทมดีๆนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะชื่อกระบองจินกัง แต่ว่ามันคือแฟชั่นหนามคู่นะคะ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับกระบองใดๆทั้งสิ้น ไม่บอกว่าเอ้ยเฮ้ยกระบองมาว่ะกระบองสั้นกระบองยาวไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นกระบองคู่ เป็นหนามคู่นะคะ แต่ว่าเขาชื่อกระบองจินกังนะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็พูดง่ายๆก็คือโปรโมชั่นนี้จะตอบโจทย์สายกริด ดาบเดียวแล้วก็หนามคู่นะคะ สุดท้ายนะคะชุดแฟชั่นดอกไม้ไฟนะคะเสื้อแสงหยกเงาใสพร้อมกับยาย้อมสีแน่นอนว่าการที่มียาย้อมสีมาให้ด้วยแบบนี้นะคะแฟชั่นชิ้นนี้มันเปลี่ยนสีได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวไว้เราไปดูในเกมกันนะคะผู้เล่นสามารถคลิกลิงก์ตรงนี้สำหรับใครที่เติมครบ 3,000 บาทนะคะ ก็จะมีให้ผู้เล่นนะคะเลือกเอานะคะว่าผู้เล่นเนี่ยอยากจะได้ไอเทมชิ้นไหนนะคะแล้วก็กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนและถูกต้องนะคะแล้วก็กดส่งได้เลยเนาะ เติม 3,000 น่ะมันก็จะเลือกได้แค่ชิ้นเดียวถ้าเกิดว่าผู้เล่นเติมสัก 9,000 ก็จะสามารถเลือกได้ทุกชิ้นนะคะ <laughs> เพราะว่าไอเทมของเรามันไม่หลอมนะคะผู้เล่นสามารถนำไปส่งต่อได้เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของแฟชั่นกันละกันนะคะว่าในเกมเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะอย่างไร โอ้ตอนนี้ทีมงานก็อยู่กับตัวละครที่ผู้ชายค่ะที่แบบแต่งตัวลุงลังลุงลังหน่อย โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของแฟชั่นประดับเอวกันก่อนแล้วกันเนาะที่ว่าสะสมยอดเติมทองครบ300 บาทกับ 3,000 บาทชิ้นที่1นะคะจะหน้าตาเป็นอย่างไร อันนี้จะเป็นส่วนเอวนะคะ ธนู มังกรปลาคาร์ฟ ซึ่งในชื่อค่ะมันมีสัตว์อยู่2ตัวนะคะก็ไม่รู้ว่าตัวตรงไหนคือมังกรตรงไหนคือปลาคาร์ฟนะโอเคตอนนี้เราเจอปลาคาร์ฟแล้วนะคะรบกวนน้องผู้หญิงช่วยเอามือออกได้ไหมคะ <laughs> คือมันเป็นลายของมันเนี่ยมันเป็นลายมันมีปลาคาร์ฟอยู่ตรงนี้นะคะเห็นตัวละครผู้ชายไหม น้องๆ อ่ะ อันนี้พออาจจะพอเห็นนะคะก็คือจะมีปลาคาร์ฟเห็นไหมคะว่ามันมีปลาคาร์ฟติดอยู่ <laughs> แฟชั่นทีมงานต้องซูมถึงจะมองเห็นปลาคาร์ฟนะคะ ชิ้นต่อมานะคะก็คือ จะเป็นในส่วนของกริดนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูกริด อันนี้ ปลอกหนามคู่วิญญาณล่องนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่หนามคู่ก่อนไม่ใช่หนามคู่ขออนุญาตใส่กิจก่อนนะ กระบี่นะ ใส่ว่ากิจนี่ อ่ะ คือด้วยความที่ว่าทีมงานอ่ะไม่ได้ใส่เสื้อผ้าไงมันก็เลยอาจจะมองแบบว่าเฮ้ยทำไมกริดมันดูแบบเห็นชัดจังเลยเพราะว่าทีมงานไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกริดนะคะ ไม่มีอะไรนะคะนอกจากจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของกริดเฉยๆไม่มี skill นะคะ ต่อมานะคะชิ้นที่3ของเรานะคะจะเป็นผ้าคลุมนะคะสายลมคลุมเมฆาสีเหลืองแน่นอนว่าตัวละครผู้ชายก็สวมใส่อยู่เช่นกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆจะเป็นในส่วนของเสื้อคลุมนะคะเมฆาสีเหลือง เหลืองแบบเรียวเหลืองเลยอะ <laughs> เป็นสีเหลืองทองนะคะโอ้แต่ว่ามันมีความเป็นลูกไม้อยู่นี่ใช่ไหม เขาเรียกว่าแฝงไปด้วยกิมมิคนะคะ อ่ะเริ่มแบบ ดูมีสกุลว่ะ <laughs> ชิ้นต่อมานะคะธงรบคลั่งอย่างที่ทีมงานบอกไปนะคะ ว่ามันจะเป็นในส่วนของแฟชั่นหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะใส่ร่วมกับผ้าคลุมได้นะคะ นี่ จัดว่าเข้าธีมนะคะ มองจริงๆก็คือมองไม่เป็นธงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก้าน มันอยู่หลังผ้าคลุมมาก นี่แต่ว่ามันก็ดูสวยไปอีกแบบนึงนะแบบว่าไม่เน้นเท่เน้นแปลกอะไรอย่างเงี้ยตัวผู้ชายก็ใส่อยู่นะ มีความเป็นเหมือนครีบอะไรสักอย่าง <laughs> มันเป็นเหมือนครีบงอกออกมานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาแบบผ้าคลุมออกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นชัดขึ้นนะคะว่าธงของเราเนี่ยมีการผูกโบเอาไว้นะเป็นสี เหลืองส้ม อันนี้ก็จะใส่พร้อมผ้าคลุมก็จะประมาณนี้นะคะ เปิดไปก่อนขอแบบใส่เต็มยศก่อนเต็มยศ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของแฟชั่นนะคะ อาวุธ ใครเมนอะไรนะคะ ก็สามารถซื้อหาจับจองกันได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวทีมงานขออนุญาต ถอดในส่วนของพวกแฟชั่นเหล่านี้นะคะ เราจะได้มองเห็นอาวุธกันชัดๆนะคะ ชิ้นแรกนะคะ เอาใจสายดาบเดี่ยวนะคะสำหรับดาบเดี่ยวเนี่ย เรียกได้ว่าทีมงานเนี่ยค่อนข้างจะเชียร์พอสมควรนะคะ เพราะว่ามันดูเรียบหรูดูแพงนะคะกลืนสุวรรณ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ดาบ ตึงตึงตึง นี่ อันนี้เราจะเอาแบบให้เห็นตัวดาบชัดๆเนาะ อย่างเงี้ยตัวผู้ชายก็ใส่อยู่นะ ก็จะมีเขาเรียกว่ามันดูดิ มันแบบ ดาบสไตล์มินิมอล <laughs> คือมันเหมือนจะดูแบบไม่ค่อยอะไรนะ แต่มันสวยนะ นี่มี skill เป็นของตัวเองด้วยนะคะ ตัวละครชายก็คล้ายๆกันนะคะเน้น action อย่างนี้ สวยงาม cooldown 1 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ 1 นาทีตรงนี้นะคะ ไปดูแฟชั่นชิ้นต่อไปกันนะคะ นั่นก็คือหนามคู่นะคะ เป็นอาวุธประเภท ก็พูดอยู่ว่าเป็น <laughs> หนามคู่เนาะนี่กระบองจินกังนะคะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นกระบองก็จริงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปซูมดูกันชัดๆว่าทำไมเขาถึงเรียกว่ากระบองจินกังนะคะ ขออนุญาตซูมนะคะ เห็นไหมคะว่ามันคือแค่รูปลักษณ์ของมันเนี่ยคล้ายกระบองเฉยๆนะคะ เดี๋ยวทีมงานเปิดให้นี่เห็นไหม มันคล้ายกระบองเฉยๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นหนามเนาะ มันเป็นหนามคู่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยชื่อกระบองจินกังนะคะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นนะคะ อย่าแบบประกาศขายกระบองจินกังแล้วแบบโอ้โหไปสอยมาเลย คิดว่าแฟชั่นกระบองไม่ใช่นะคะ มันเป็นแฟชั่นหนามคู่นะคะนี่สวยเนาะนี่แต่ว่า หนามคู่อันนี้มันไม่มี skill เป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าทีมงานว่ามันสวยนะ โอ้มันสวยกว่าแบบมันดูสวยกว่ากริดแบบกริดทั่วๆไปอะ เฮ้ยมันไม่กริดหมายถึงว่าแบบสวยกว่าหนามทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย สวยอะทีมงานชอบนะคะนี้ ถึงแม้ว่ามันจะดูแบบว่าดูไม่มีเอฟเฟกต์ทีมงานแต่ว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะ เราอย่าไปแคร์ดิคะเราเน้นสวย <laughs> เราเน้นสวยงามปะ เห็นปะ สวยนะคะ ต่อมานะ เดี๋ยวเราจะลองใส่คู่กับชุดที่เป็นหนึ่งในตัวเลือกของเรานะคะ นี่ ไงล่ะ อันนี้เป็นส่วนหัวของเขานะคะ เฮ้ยพอดูแบบใส่กับดาบแล้วดู <laughs> กองอวยมานะ กองอวยมาว่ะใส่กระดาบแล้วแบบเลิศหรูดูแพงว่ะ เฮ้ยสวยจริง ดู และชุดก็จะมี skill เป็นของตัวเองด้วยนะคะ แต่ว่า skill เนี่ยจะต้องใช้ร่วมกับเขาเรียกว่าไงร่วมกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ พูดง่ายๆคือเราไม่สามารถใช้ skill ของเสื้อผ้าเนี้ยคนเดียวได้นะคะ เราต้องใช้คู่กับอีกฝ่ายหนึ่ง พูดง่ายๆคือต้องมีเป้าหมาย A กับเป้าหมาย B เราเป็นเป้าหมาย A ใช่ไหมคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเป้าหมาย B ถึงจะสามารถกดใช้ skill ของชุดได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น skill ของดาบนะคะโหบอกจริงๆว่าเอาจริงๆนะมันดูสวยสวยทั้ง3ชิ้นเลยอะชุดเครื่องของมันก็ต้องมีปะ เดี๋ยวเราลองแบบแต่งชุดครบๆแบบตัวละครผู้ชายดูนะคะมันแบบมันดูรกดีทีมงานชอบ <laughs> ทีมงานชอบอะไรที่แบบว่ามันดูรุงรังดีอะค่ะ ส่วนเอวใช่ไหมส่วนเอวเราจะมี ไง ดูรุงรังดีเฮ้ยเราขาดธงรบนี่ส่วนหลัง เป็นไงไม่มีอะไรแบบจะ mix and ไม่ match เท่านี้อีกแล้วนะคะสีฟ้าสดใสถูกตัดด้วยสีเหลืองอ่อยเป็นยองใยนะคะ cooldown skill นานจังโอ้120 วินาทีนะ2 นาทีด้วยกันเชียว เดี๋ยวเรามากด skill แฟชั่นกันดูอีกทีนึงนะคะ เอาว่ะ เขาเรียกว่าเป็นการไร่รำนะคะหลอกลวงผู้ชาย <laughs> ทีมงานอย่าเล่นนะโอเคค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าสำหรับแฟชั่นชิ้นนี้เขาจะมียาย้อมสีมาด้วยนะคะซึ่งทีมงานก็เตรียมยาย้อมสีไว้แล้วเดี๋ยวเราลองไปย้อมสีชุดกันแต่ก่อนอื่นนะคะขออนุญาตนะคะ <laughs> ขออนุญาตนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากดาบของทีมงานไว้ในอ้อมใจนะคะแน่นอนว่าหนามคู่ด้วยเฮ้ยจริงๆคือไม่ได้อวยว่าแบบว่าโหยทีมงานเห็นว่ามันไม่มี skill แล้วกลัวคนไม่เลือกหรือเปล่าไม่ใช่นะคะคือเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าหนามคู่เนี่ยมันเป็นอาวุธชิ้นเล็ก มันเป็นอาวุธชิ้นเล็กที่มันแบบว่ามันไม่ได้โดดเด่นเหมือนดาบไม่ได้โดดเด่นเหมือนกระบี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะการที่ว่าเราจะหาแฟชั่นให้กับมันเนี่ย ค่อนข้างสะดุดตาค่อนข้างยากนะคะเพราะฉะนั้นทีมงานคิดว่าอันนี้มันเป็นหนึ่งในแฟชั่นที่แบบว่าเฮ้ยเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแปลกตาดีมันต่างกับหนามคู่ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยทีมงานชอบนะคะคือเราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยแต่ว่ามันไม่มี skill นะทีมงาน skill มันกดได้ทุกวินาทีหรือไง มันก็ต้องมีรอ cooldown เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น คนเราแบบวิ่งผ่านมันก็ต้องเห็นหนามคู่ก่อนปะวะ แล้วจะกด skill อวดกันอีกทีไหมมันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสีแฟชั่นกันดีกว่านะคะ โอเคค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ช่างตัดเสื้อนะคะลึกลับซับซ้อนเพื่อที่เราจะทำการเปลี่ยนสี บันทึกทิวทัศน์กันนะคะ ชื่ออะไรแล้วนะชุดเนี้ย <laughs> มาเนี่ยเจอแล้ว โอเค เฮ้ยมันมีแค่สองสีเองนะคะ คือมันมีให้เปลี่ยนสองสีแต่ว่าชุดนี้มันจะมีทั้งหมด3สีนะคะก็คือสีฟ้านะคะซึ่งเป็นชุดสีตั้งต้นนะคะแล้วก็จะเป็นสีขาวนะคะแล้วก็สีดำไม่ยะ เอาว่ะทีมงานเปลี่ยนเป็นสีขาวดีกว่า ลืมไปนะคะต้องถอดก่อน <laughs> ขอยัดถอดนะ ชุด โอเคเราถอดแล้วนะคะเอ้า ถอดสิสู แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนสีนะเราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวใช่ไหม ทาดา อย่าลืมนะคะว่าเราสามารถ รับหัวของเรานะคะได้ที่ตัวนี้นะคะแล้วมันก็จะมีชุดแบบเด็กด้วยเดี๋ยวทีมงานกดให้ดูแล้วกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตหาชุดใส่ก่อนนะคะ นี่ ชุดหยกเงาใส่สีขาว อ่ะจริงๆนะดูสวยกว่าชุดสีฟ้าเมื่อตะกี้นี้นะ เดี๋ยวเราลองใส่ผ้าคลุมดูว่ามันจะเข้าหรือยังนะคะ ไม่อยากคิดสภาพเลยว่าถ้าเกิดใส่กับสีดำจะเป็นยังไงอ้าวแต่ว่าใส่กับสีขาวได้อยู่นะเดี๋ยวเราไว้ใส่ในพื้นที่ที่มันสว่างกว่านี้นิดนึงนะคะ อย่างที่ทีมงานได้บอกไปนะคะว่าเวลาที่เราเปลี่ยนสีของแฟชั่นนะคะหรือว่าถ้าเราซื้อแฟชั่นอันไหนที่มันมีเซ็ตเด็กแถมมาด้วยค่ะมันจะส่งเข้าระบบจดหมายนะคะยกตัวอย่างอันนี้ จะเป็นหมวกกระดาษสีขาวนะคะที่มันจะเข้ากับชุดเราตอนที่เราเปลี่ยนสีมาเนาะอันนี้ก็จะเป็นชุดเด็กนะคะชุดเด็ก เดี๋ยวเรากดรับออกมาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตทีมงานปิด prop ก่อนนะ <laughs> มองไม่เห็นนะคะขออนุญาตปิด prop เราจะได้เห็นกันชัดๆไงคืออย่างเงี้ยมันเนี้ยหัวที่เราใส่อยู่ตอนนี้เห็นไหมคะว่ามันจะมีความเป็นสีฟ้านิดนึงแต่เอาจริงๆนะคะมันก็ไม่ได้คาลูกตานะ ด้วยความที่ว่ามันแบบมันไม่ได้ฟ้าเด่นมากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรา นี่ยกสว่าง หยกสว่าง เห็นไหม มันก็แบบว่าจะแค่ต่างมันนิดหน่อยเอง เปลี่ยนสีผมนิดเดียวนะ <laughs> นิดเดียวหรือเปล่าวะ <laughs> มันเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีขาวใช้คำว่านิดเดียว แต่จริงๆคือมันก็ คืออย่างที่บอกไปอะค่ะว่ามันก็ไม่ได้ค้านสายตาอะไรขนาดนั้นนะเห็นปะ คือมันก็โอเคก็ยอมรับว่ามันเข้ากับสีโชร์ส ส่วนอีกอันนึงนะคะ ดอกแสงหยก เราลอง เมื่อกี้เรา ทำไมรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบรูป <laughs> ร่างมันไม่ได้ต่างกันเลยวะ ดอกแสงหยก นี่ไงมันมี2-3สีเนี่ยอ๋ออันนี้จะเป็นสีดำนะเดี๋ยวเราทีมงานลองหมุนให้ดู ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าอันนี้ก็แค่ต่างกันแค่ที่มัดผมนะคะแต่ว่าพอเป็นสว่างปุ๊บคือมันจะเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะเรียกได้ว่าแต่งได้ตามสไตล์เราอะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราลองไปยืนในที่ที่มันแบบสว่างๆดูเราจะได้เห็นกันชัดๆอันนี้ทีมงานว่าก็น่าจะสว่างที่สุดในเกมอะเห็นไหมคะมันก็จะแบบตัวละครเราก็จะดูไบรท์ขึ้นนะมีความขาวโบ๊ะมากขึ้น โอเคต่อมานะคะจะเป็นชุดเด็กนะคะชุดเด็กเสียงหิมะสีฟ้าก่อนอื่นเราต้องขออนุญาตนะ กลายร่างเป็นเด็ก โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้ทีมงานก็ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะโปรโมชั่นของเรานะคะจัดในวันที่ 19 กรกฎาคมนะคะถึง 24 กรกฎาคมเวลา 5:59 น.เท่านั้นแล้วก็อย่าลืมนะคะไปลงทะเบียนเลือกรับไอเทม 1 ชิ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นดาบเดียวนะคะหรือว่าจะเป็นหนามคู่แน่นอนว่าชุดสีฟ้าสดใสของเรานะคะแสงหยกเงาใสพร้อมกับยาย้อมสีนะคะพูดง่ายๆก็คือพอเราได้ชุดมานะคะเราก็สามารถเอาไปเปลี่ยนสีได้เลยแล้วก็สามารถไปรับส่วนหัวที่เข้ากับสีชุดได้ที่ช่างตัดเสื้อลึกลับซับซ้อนตามคลิปที่ทีมงานพาไปดูได้เลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ